สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีด้วยนะครับวันนี้วันอังคารช่วงเย็นๆครับผมนะฮะเป็นการไลฟ์ของทาง X-Homecar อยู่แล้วครับและตอนนี้นะครับบอกนี้ครับว่านะฮะใกล้หมดแล้วนะครับกับโปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือนะฮะจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์นานสูงสุดถึง สาม ปีเต็มนะครับอย่างเช่นเบนซ์นะฮะซ่อมที่ศูนย์เบนซ์ได้เลย บี เอ็ม ซ่อมที่ศูนย์ บี เอ็ม ครับ Toyota ซ่อมศูนย์ Toyota ได้เลยครับผมนะฮะแล้วก็วันนี้แบงค์นะครับมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับกับตัว Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ AMG ตัวท็อปเลยครับผมนะฮะราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ สอง ล้านบาท วันนี้ฮะมีเงินไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทขับ Mercedes-Benz ได้ไหม ได้ครับผมนะฮะกับเจ้าคันนี้เลย GLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic ครับผมปี สองพันสิบเก้า จุด สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลครับผมนะฮะสภาพสวยๆ AMG ตัวท็อปสุดเลยนะครับวันนี้จะพามาดูสภาพไปกันครับว่าสวยขนาดไหน วันนี้มีเงินที่ หนึ่ง ล้านบาทนะครับขับ GLA ได้แล้วรถนะครับสปอร์ตขนาดไหนสวยขนาดไหนเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับผมนะฮะบอกเลยครับว่าคันนี้เพิ่งได้เข้ามานะครับสดสดร้อนๆของทาง X-Homecar ครับกับตัว Mercedes-Benz GLA นั่นเองครับตรงนี้นะฮะมากับสีเทานะครับผมนะฮะสีเทาอมดำแบบนี้นะครับผมนะฮะหรือที่เขาเรียกว่าสี Selenite Grey นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะสีเทาเทาสปอร์ตนะครับนะฮะหรือเขาเรียกว่าคล้ายๆสีแลมโบนะครับสวยๆเลยแต่นี่คือของทาง Mercedes-Benz นั่นเองนะครับกระจังหน้าของเขาที่ให้มานะครับก็คือเป็นโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ Mercedes-Benz ครับนะฮะสวยแบบนี้ครับผมนะฮะที่ได้มาสวยๆหล่อๆเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังได้นะครับนี่ฮะ คีบต่างๆครับเป็นบ่งบอกถึงความเป็น AMG คันนี้ครับเป็น Mercedes-Benz ที่เป็นได้ AMG Part มาครับผมก็ได้เป็นอ่า AMG Body Styling Part รอบคันอยู่แล้วนะครับไฟหน้าของเขาที่ให้มาตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอล อี ดี High Performance ครับผมนะฮะก็จะมี Daylight ให้ข้างบนนี้ครับ นี่ฮะ Daylight วิ่งข้างบนนี้ครับสวยๆเลยเห็นไหมครับนะไฟหน้าครับเป็นแบบนี้ครับผมนะฮะสวยเห็นไหมครับ สูสีสภาพอ่ะนี่คือสภาพมาสวยจริงๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ให้ดูมี parking sensor ข้างหน้าให้ด้วยนะครับผมนะฮะถึงสี่จุดนะครับนะ อะไรนะครับ โอเคครับผมนะฮะก็สวยๆแบบนี้เลย นี่ฮะดูสภาพสิครับ นี่นะครับผม body ของเขานะครับไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับตัวคนเดียวหรือกับแฟนคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับเป็น AMG ตัวท็อปอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังได้นะครับ part แต่งของเขาตรงนี้ เดินด้วยโครเมียมครับผมนะฮะเดินด้วยโครเมียมนะครับชุดแต่งข้างๆก็เป็นโครเมียมนะครับสวยๆเลยเห็นไหมนะครับได้เป็นตัว AMG อยู่แล้วนั่นเองครับผมนะฮะแล้วดูเรื่องของแม็กของเขากันบ้างตัวนี้ที่ได้แม็กมาเนี่ยเป็นสีดำสปอร์ต AMG เลยครับผมนะฮะนี่นะฮะแม็กแบบซีซีแบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ได้มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะครับสองห้า สองสามห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า หรือขอบยาง สิบเก้า นิ้วหล่อๆกันไปเลยนะครับแล้วก็มีครับผมนะฮะ มีพอร์ตเจาะรูให้ด้วยนะครับผมคันนี้นะฮะบอกแบบนี้ครับว่ามีแรงม้าถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าอย่าดูถูกตัวนี้นะแรงม้าเขาเยอะมากนะครับผมนะฮะมีฟังก์ชันต่างๆครบเลยแล้วเดินสเกิร์ตข้างๆนะครับนั่นก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมให้ตัดกับตัวรถเป็นสีเทาดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมแล้วตัว จี แอล เอ ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวท็อปแล้วไม่ใช่นั้นนะครับยังได้ Keyless Go มาถึงสี่บานครับผมนะฮะใครมีกุญแจอยู่นะครับผมนะฮะเอามือสอดเข้าไปเนี่ยก็จะ unlock ได้เลยนะครับนี่ทีนี้ครับมาดูภายในกันบ้างครับว่าตัวท็อปของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผมภายในครับมีกระเบาะสีดำนะครับสีดำเนี่ยครับก็คือจะเป็นหนังนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับแล้วเป็นหนังกับมีหนังกับตรงกลางเขาเรียกว่าหนัง Alcantara ครับนะฮะสภาพดูสิครับโหใหม่ๆหล่อๆแบบนี้เลยครับ เก้าแสน คันนี้ เก้าแสน เท่านั้นนะครับผมนะฮะดูสิครับโอ้โห มีโครเมียมนะครับผมเดินข้างหน้านะครับผมดูสิครับสวยๆเลย พวงมาลัยครับผมนะฮะก็เป็น AMG สามก้านท้ายตัดครับ หุ้มด้วยหนังนัปป้านี่ อ่าแผงประตูครับผมมาดูที่แผงประตูกันบ้าง เป็นแผงประตูนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าที่ให้มาพร้อมมี Memory Seat ให้ถึงสามจุดด้วยนะครับตัวท็อปตัวเต็มจัดมาให้อยู่แล้วครับผมนะฮะ stitching เนี่ยสีแดงด้ายแดงเดินตัดมาแบบนี้ฮะ โอ้โหหล่อๆเลยนะครับหนังตัดด้วยแดงครับดูสปอร์ตนะครับผมตัดด้วยโครเมียมด้วยนะครับสวยงามมากๆครับนี่ทีนี้เนี่ยมาดูผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับผมว่านั่งสบายไหมนะครับมาดูกัน นี่ฮะมาดูภายในเบาะดีกว่าเบาะแทบจะไม่ได้ใช้เลยข้างหลังนะฮะ เป็นหนังนะครับแล้วก็พร้อมเป็นหนัง Alcantara ตรงกลางนะครับผมเพื่อความสปอร์ตความนั่งสบายนุ่มๆนะครับผมนี่มานั่งให้ดู นะครับแบงค์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยนั่งเนี่ยสบายๆเลยเห็นไหมครับ headroom นี่เหลือๆนะครับผมนั่งโหนั่งได้นะนะครับ stitching สีแดงนะครับผมตัดด้ายแดงโอ้โหสวยงามหัวหมอนของเขาเนี่ยแบงค์บอกเลยว่ามีกิมมิคด้วยนะครับผมนะฮะหัวหมอนเนี่ยมีกิมมิคคืออะไรมีไฟนะครับ ambient light ให้นะฮะในนี้เลยเห็นไหมนะครับนี่ฮะมีหัวหมอนข้างหน้านี่ก็มีนะครับมีไฟครับ เล่นทรงเล่นสีของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วโอ้โห ที่มีที่พักแขนมาให้ด้วยครับเป็นแบบกระดูกงูนะครับแล้วก็ยังมีซ่อนครับที่วางแก้วให้ถึงสองอันนี่ครับผมนี่ ครบครันไม่บอกเลยใครอยากใช้หนึ่งล้านมีถอน คันนี้ครับใครสนใจมาดูได้ที่ X Home ขาครับผมนะฮะดูที่ดูครับมี Panoramic Sunroof ให้ด้วยเห็นไหมเป็น Sunroof ขนาดใหญ่สองฝั่งแบบนี้เลย นะฮะนี่ เป็นไงครับ สวยงามผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันบ้างนะครับไปดูข้างหลังกันบ้างครับผมว่าเก็บโครงเก็บของได้เยอะไหมนะครับกับรถ sizing แบบนี้นะครับผมนี่ข้างหลังครับสปอร์ตไหมนะครับมี diffuser นะครับที่ติดตั้งมาให้พร้อมไฟเบรกตัวที่สามนะครับไฟท้ายหล่อๆแบบนี้เลยครับมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นตัว GLA สองห้าศูนย์นะครับนี่ฮะสภาพครับตัดด้วยโครเมียมนะครับ body สีเทานะครับผมนะฮะ diffuser นะครับโครเมียมแบบนี้ นี่ฮะ สวยเลยเห็นไหมสวยเลยไหมนะครับ ฟังก์ชันครบครันนะครับผมแม่งบอกแบบนี้เลยครับว่าฟังก์ชันครบครัน ถ้าใครได้ไปนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะฮะโอ้โหสวยงาม ดูฝาท้ายกัน นี่อ่าฮะฝาท้ายไฟฟ้าครับผมที่เก็บสัมภาระมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมนี่นะฮะที่เก็บสัมภาระเนี่ยเก็บคงเก็บของได้นะ เป็นรถอเนกประสงค์ได้เลยนะครับข้างล่างนะครับผมก็เป็นที่เก็บของนี่ฮะมาให้นะครับผมที่มีมาให้นะโอ้โหสวยงาม มีอะไหล่มาให้ด้วยเห็นไหมน่าเป็นไง เปิดปิดได้ครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า มีโช้คอัพ smooth smooth เลย นี่ฮะโอ้โห ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทครับคันนี้นะครับ แล้วบอกแบบนี้ครับว่าซื้อวันนี้เรามี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ครับ ที่ Mercedes-Benz ให้ สาม ปี หนึ่งแสน กิโลควบคุม หนึ่งร้อย กว่ารายการครับนะฮะโอ้เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูดีกว่า push start ครับโหพวงมาลัย AMG ครับ สาม ก้านท้ายตัดครับผมนะฮะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถนะครับ shift up shift down เล่นเกียร์ได้นะครับผมนะฮะแล้วคันนี้นะฮะเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเอง รถปี สองพันสิบเก้าจุดสองพันยี่สิบ ครับ หน้าจอตรงกลางมีมาให้นะครับผมนะฮะก็ controller ผ่านจากตัวนี้ได้นะครับผมนี่ฮะหรือนะครับ นี่กดกดผ่านได้หรือมี shortcut ต่างๆนะครับ มี shortcut มาให้นะครับ นี่เปิดปิดตรงนี้ได้ครับ แล้วมี Dynamic Select ให้ด้วยนะครับคันนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ครับ มีโหมดอะไรบ้างมาดูกัน อ่ะ Eco Mode ครับ มีโหมด Comfort นะครับ มีโหมด Sport นะครับผมนะฮะ แล้วก็ Individual นั่นเองครับผมสามารถกดได้ครับ Dynamic Select ตรงนี้ ไฟฉุกเฉินครับ นี่นี่เป็น Auto Start Stop นั่นเองครับผมนะฮะ มีมาให้นะฮะ แล้วก็มีวิทยุมาให้นะครับ มี shortcut ต่างๆนะครับ รับสายวางสาย แอร์แบ่งแยกเป็น สอง โซนนะครับ คนนั่งคนขับนะครับผมนะฮะ มีมาให้ที่วางแก้วตรงกลางก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ครบครันครับ ถ้าใช้เองก็บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แล้วตรงนี้ครับมี Memory Seat ให้ถึง สาม จุด มีไฟมีแบบเบาะไฟฟ้ามาให้นะครับผม นี่ฮะ สวยงามนะนะครับ ถ้าใครใช้น่ะ นี่ที่บ้านม่านบังแดดก็มีฮะ มีไฟให้ด้วยนะครับ แต่งนงแต่งหน้าได้คุณผู้หญิง ใครผู้หญิงนะครับ อยากใช้ในงบไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท มาดูที่คันนี้ที่ X-Homecar ได้เลย มาดูครับ Panoramic Sunroof เปิดได้นะนะครับ เปิดได้นะครับ นี่ใหญ่ ๆ แบบนี้นะฮะ smooth แบบนี้เป็นแบบไฟฟ้า เปิดกดครั้งเดียว run มาเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่เป็นไง เป็นไงครับ โอ้โห ปิดแบบ smooth smooth ครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ สามารถปิดได้ อ่า ปิดม่านได้นะครับ กดอีกทีหนึ่งม่านปิดหมดเลยนะครับ กันดงกันแดดได้ กันร้อนได้ครับ โอ้โห แบบนี้ครับ เครื่องยนต์สี่สูบเบนซินนะครับผมนะฮะ เครื่องยนต์นะฮะ คันนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า วันนี้เป็นเจ้าของได้นะครับผมนะฮะ ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท คันนี้เหลือราคาเพียงแค่ เก้าแสน แปดหมื่นแปดพัน บาทครับผมนะฮะใครซื้อวันนี้เรามี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ให้ครับผมนานสูงสุดถึง สาม ปีเต็ม หรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีอ่าไม่ใช่ครับเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็ได้นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดอายุสัญญาก็ได้เช่นกัน เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับผมนะฮะไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทได้ตัว AMG ตัวท็อปรถปี สองพันสิบเก้าจนสองพันยี่สิบ นะครับผมเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลตัว AMG เลยนะครับผมคันนี้ใครสนใจสามารถโทรหาแบงค์ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก ครับ สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า หรือจะ add ไลน์หาผมก็ได้เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า นะครับลดราคาแบบนี้มาแล้วไปไวนะครับผมนะฮะมาดูรถจริงก็ได้ที่ X Home Car อยู่ปากซอยลาซาน สี่สิบ แถวบางนานี่เองครับผมวันนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ